ล่าสุดคลังแจ้งชัดทั่วประเทศรับเงินเยียวยาคนละ 3,000 บาท ล่าสุดเฉลยความจริงแล้ว ตามที่มีการเผยแพร่ข้อมูลเกี่ยวกับประเด็น เรื่องกลุ่มเปราะบางทั้งประเทศรับเงินเยียวยาคนละ 3,000 บาท โดยไม่ต้องลงทะเบียนใหม่ ศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมได้ดำเนินการตรวจสอบข้อเท็จจริง สำนักงานปลัดกระทรวงการพัฒนาสังคม และความมั่นคงของมนุษย์ของกระทรวงพัฒนาสังคม และความมั่นคงของมนุษย์พบว่า ประเด็นดังกล่าวนั้นเป็นข้อมูลเท็จ เนื่องจากกรณีการแชร์ข่าวสารที่ระบุว่าแจ้งข่าวดี กลุ่มเปราะบางทั้งประเทศรับเงินเยียวยา 3,000 บาท กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ได้ชี้แจงข้อเท็จจริงว่า ได้ดำเนินการช่วยเหลือประชาชนผู้ประสบปัญหาทางสังคม และกลุ่มเปราะบางที่ได้รับผลกระทบจากโควิด ด้วยการจ่ายเงินสงเคราะห์รายละไม่เกิน 3,000 บาท ซึ่งไม่ใช่เงินเยียวยาโดยเบิกจ่ายตามระเบียบและประกาศของกระทรวงพม.ประกอบด้วย 1. การสงเคราะห์เด็กภายในครอบครัว 2. การสงเคราะห์ผู้ตกทุกข์ได้ยากในประเทศให้กับภูมิลำเนาเดิม 3. การจ่ายเงินอุดหนุนเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบปัญหาทางสังคมกรณีฉุกเฉิน 4. การสงเคราะห์ครอบครัวผู้มีรายได้น้อยและผู้ไร้ที่พึ่ง 5. เงินอุดหนุน เงินสงเคราะห์ และฟื้นฟูสมรรถภาพคนพิการ 6. การช่วยเหลือสตรีหรือครอบครัวที่ประสบปัญหาทางสังคม 7. การคุ้มครอง การส่งเสริม และการสนับสนุนการจัดที่พักอาศัย อาหาร และเครื่องนุ่งห่ม ให้ผู้สูงอายุตามความจำเป็นอย่างทั่วถึง 8. การคุ้มครอง การส่งเสริม และการสนับสนุนการช่วยเหลือผู้สูงอายุ ซึ่งได้รับอันตรายจากการถูกทารุณกรรม หรือถูกแสวงหาประโยชน์โดยมิชอบด้วยกฎหมาย หรือถูกทอดทิ้ง และการให้คำแนะนำปรึกษาดำเนินการอื่นที่เกี่ยวข้องในทางการแก้ไขปัญหาครอบครัว และหนังสือกระทรวงการคลังอาทิ การเบิกจ่ายค่าใช้จ่ายโครงการรณรงค์เพื่อป้องกันโรคเอดส์ และการดำเนินงานช่วยเหลือด้านเงินทุนประกอบอาชีพแก่สตรีที่ได้รับผลกระทบจากปัญหาเอดส์ การเบิกจ่ายค่าใช้จ่ายโครงการรณรงค์เพื่อป้องกันโรคเอดส์ และเงินอุดหนุนค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับตัวชาวเขา ทั้งนี้นะคะ ประชาชนผู้ประสบปัญหาทางสังคมและกลุ่มเปราะบางที่ได้รับผลกระทบจากโควิด-19 สามารถติดต่อขอความช่วยเหลือได้ที่สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดทุกจังหวัดในภูมิลำเนาที่ท่านอาศัยอยู่ โดยจะมีการตรวจสอบและประเมินข้อเท็จจริงตามกระบวนการสังคมสงเคราะห์ว่ามีปัญหาเดือดร้อน และความต้องการช่วยเหลือเร่งด่วนอย่างไร อีกทั้งต้องมีการวิเคราะห์เป็นรายกรณีตามขั้นตอนและระเบียบต่างๆที่เกี่ยวข้อง เพื่อพิจารณาจ่ายเงินสงเคราะห์ดังกล่าวต่อไป และนี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดนะคะ ที่ทางช่องนำมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องได้รับฟังกันค่ะ หากชื่นชอบอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆในทุกๆวัน สำหรับคลิปนี้ทางช่องต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ